สวัสดีครับวันนี้ก็พบผม B.E.Z Accel นะครับ วันนี้เราก็อยู่เกม Pokemon Radical Red Version ใน part ที่ 29 กันแล้วนะครับ ก็ ใน Radical Red ครั้งนี้ ใน part ที่แล้วเราก็ได้ชนะลีกเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมจะมาหาคอนเทนต์ทำนั่นก็คือน่าจะเป็นการ rematch นะครับกับ เขาเรียกอะไรนะ หัวหน้ายิมคนที่เคยสู้มานะครับ ก็ถ้าเห็นภาพมันสั่นเร็วๆอย่างนี้ก็ผมเปิดคูณ4นะครับ เดี๋ยวขอปรับลงสักหน่อยแล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้เป็นคูณ3แล้วมา ยิมแรกครับ ไปหาทาเคชิกันดีกว่า โอเคครับ ไม่รู้จะได้สู้หรือเปล่า ทีมผมจะไม่จัดใหม่นะครับ ผมจะเอาทีมนี้เลยนะ ทีมของ ที่ชนะลีกมานะครับ ผมจะใช้ทีมที่ชนะลีกนี่ rematch กับ พวกยิม leader นะครับ ไฟฟ้าเอาไปก่อนนี่ไม่รู้เพื่ออะไรนะครับ อย่าหาทำเลยครับ สารพาครับ ในการที่เจอกับทาเคชินั้นเราคงไม่ได้ใช้ดอนแน่นอนนะครับ เพราะว่าดอนมันเป็นธาตุไฟ ก็ติดเมกาให้จูไคครับ ดอนก็ติดอย่างอื่นไป อย่างเช่นกันหินอะไรเงี้ย ให้มีกันหินไหมเนี่ย ดูก่อนนะครับ ไม่มีกันหิน มีแต่กันน้ำ แต่มันคงไม่มีธาตุน้ำหรอก น้ำหินเหรอ ตัวอะไรวะน้ำหินเนี่ย ไม่รู้ครับ จำไม่ได้ โอเคครับ เปิดด้วยลาพาร์ทนี่แหละ โอ้ คู่ต่อสู้ที่ฉันชอบจากมาซาระทาวก็มาแล้ว ฉันอยากจะโชว์ให้นายดูว่าฉันแข็งแกร่งขึ้นนะ ระหว่างนี้ ฉันก็อยากจะสู้กับนายนิดหน่อย เอาละมาสู้กันไหม ฮ่ารู้อยู่แล้ว มาสู้กันอย่างแฟร์ๆกันเถอะ มาครับ ทาเคชิครับ 6 ตัวครับ กี่ไกอัพ เวลเท่ากันเลยว่ะ หรือมัน match level ให้เท่ากันวะ ไม่รู้เหมือนกันครับ มันจะทำอะไรวะ Stealth Rock ไหมเนี่ย ไม่รู้ครับ เอ้ย เอ้ย หลบได้เหรอ แม่ง Stealth Rock จริงด้วย นิสดอนเรา โดน ปิดผนึกแล้วนะครับ ไม่ควรปล่อยออกมา ไม่งั้นโดนหินคูณ4เจาะตายแน่นอน ไอ้เหี้ยยิงวืดอีกแล้ว โอ้ลาพาร์ทเอ้ย ยิงวืดอะไรนักหนาวะ ability อะไรวะเนี่ย ทำไมมันวืดบ่อยจัง ไปครับ รีเบทครับ ถ้าลาพาร์ทมันจะวืดบ่อยขนาดนี้ ตัวอะไรเอ่ย ตัวต่อไป โอ้โห แม่งเอ้ย ลาพาร์ทตายไปแล้วอ่ะ ดีเทคก่อนครับ อุ้ย แม่งเมกาเหรอ ชิบหายละ วิงบีดอ่ะ โอ้ แพ้ทางเนี่ย โดนตอดเลือดแล้วด้วย โอ้โห แตกครับ ไม่รอด แพ้อีกแล้วเหรอเนี่ย ไปครับ เรนโตล่าครับ ขู่มัน มันจะต้องใช้ท่า หิน มันน่าจะเร็วกว่าเราด้วย โฮสวิต โอ้ หินดินเลยว่ะ โอ้ มีแผ่นดินไหวลืมไปว่ามันใช้ได้ครับ เปลี่ยนตัวนี้ครับ โอ้ เบาจัง คราวหน้าเอาจูใครนำตัวแรกเลยดีไหมเนี่ย เฮ้ย ดากอนแดน โอ้ มันบัฟว่ะ มันยิงมังกรได้ไหมเนี่ย มันน่าจะเรียนได้นะ แต่ไม่รู้มันเรียนมาหรือเปล่า สายหมดแล้วครับ เองนี่ธาตุน้ำ น้ำหิน เออ ใช่ ตัวนี้แหละน้ำหิน โอ้ เชลสแมัชเหรอ เฮ้ย มันจะเร็วเท่าเราปะ 2ระดับ โอ้ มันใช้ท่า อะไร เมเทโอบีม ไอ้เชี่ย มีไวเฮิร์บ ตูม ระเบิด เออ เจ้าช่วยกล้วยทอด เชี่ยมันเร็วกว่าเราแล้วนะ เอาละครับ ซักเกอร์พัน นี่แน่ ไลแคนล็อกครับ ใครเร็วกว่ากันวะ ไม่รู้ครับ โอ้ มันเร็วกว่าครับ Excel Lock โอ้โห แม่ง ชิบหายละ ตัวแพ้หินทั้งนั้นเลย ชิบหาย โปรเทคครับ Excel Lock นี่มันถ้า priority ป่าวะ ทำไมมันกดทันไอตัวนี้ตลอดเลย ดูทรงไอ้นี่ก็ไม่รอดครับ จะเหลืออะไร ตายดิ ผมว่าผมเล่นๆกับยิมอย่างนี้ไม่ได้ละ มา สเตลล็อกใช่ไหม <laughs> ตอนนี้เราไม่มีตัวแพ้หินแล้วเว้ย พอแล้ว เลิกอ่อนให้มันแล้วครับ เอาจริงแล้ว พายุทราย Flip Turn ถ้าเปลี่ยนตัว ไอ้นี่ถ้าดูดเลือด อ่ะ ดูดไปเลือดมันลดก็ดูดไป ไปครับ บอนซี่บลับเบิล ไอตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะกันเวทน้อยกว่านะ ผมก็ดูดไป เรียบร้อยครับ ตัวแรก easy เมื่อกี้อ่อนให้เฉยๆ มันจะทำอะไรวะ Protect ก่อนครับ น่าจะ Accel Lock ไป โอ้ Close Combat เลยเหรอ ไอ้จ้า ตัวอะไรไม่แพ้ Close Combat <laughs> ไม่มีครับ แบบหมายถึงต้านทาน มันน่าจะอัดมาครับ โอ้ตายเลยเหรอ ตายเลยไอ้จ้า ฮะไม่มีใครเร็วเท่าจูไคเราแล้วคิดว่านะ ไปครับจูไคครับ กด Mega แล้วอัดมันเลย defense มันลดเพื่อนล่อมัน Stone Edge ว่าวแดกไปเดี๋ยแตกลดป้องกันมาแล้ว แล้วต่อไปมันก็จะกดไอตัวอะไรนะมังกรนี่มาครับมังกรเก๊ มันจะกด Mega แล้วก็อะไรนะ Mega Wing Beat ครับโอเคจำได้ Wing Beat มันจะตีเข้าตัวนี้น้อยครับแต่ว่ามันก็มีแผ่นดินไหวอยู่ดี ดังนั้น ไอ้นี่ครับ เอามาลด attack มัน แล้วมันก็จะแผ่นดินไหว ใครถือกว่ากันว่าจูใครกับตัวนี้ ตัวนี้ถึกกว่านะ โอเคถ้าตัวนี้ถึกกว่าก็เอาตัวนี้แล้วกันเพราะว่าสุดท้ายแม่งก็กด Wing Beat อยู่ดีครับ อามาโจครับ ไหนดูที่กด Wing Beat จริงป่ะเนี่ยแต่ก็น่าจะกดนะนั่นไงว่าแล้วไปครับลด attack มันดีครับ เอาให้สุดครับ พอแล้ว ต่อยแม่งเลย Stealth Rock ว่ารอบนี้ ไม่ใช่ Stealth Rock Stone Edge ขอให้มันโดนนะ โดนด้วยเถิดสวยเรียบร้อยครับ ออมสตาร์ครับ มันจะกดอะไรวะขอดูก่อน Shell Smash ชิบหายแล้ว อ๋อมันจะใช้ท่าไอ Meteor Beam ครับเอาเหล็กมายืนครับเอ้ยเดี๋ยวนะแต่เราต้านทานนี่หว่าแต่มันก็กดอยู่ดีว่ะ เฮ้ยมันเอาว่ะ ไปครับยิงโป้งแตกแตกไหมยืนให้ไหวเพื่อนถึงเองจะไม่ได้หนาก็เถอะ เยี่ยม มี Extreme Speed Cat Cannon แต่ว่ามัน buff มาแล้วแต่ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะทำอะไร โอ้มี Ice Beam ด้วยเหรอ เชี่ย แต่ผมว่าจูใครผมสู้ได้นะ แบบความเร็วอ่ะด้านความเร็วผมว่าผมสู้ได้ครับผมน่าจะ one shot มันได้ โอ้ยเชี่ยมีพื้นหินด้วยเหรอลืมไปไอ้เชี่ยมันเร็วกว่าเหรอ fuck โอ้ตายยกตีครับเล่นอย่างนี้ ไป ตายหมดครับ buff มาขนาดนี้ โอ้มาตายตัวนี้กันเนี่ยนะ
1 hour later.
มาทาเคชิมาสู้กัน แมวจูไคมาแล้วนะครับมันกระสอบทรายมาก ไปครับ ลูกโป่งเด้งดึง ไม่ฟองสบู่เด้งๆครับ ดูดเลือดได้แต่ตอนนี้เลือดยังไม่ลดยังไม่ได้ดูด ไปดูดมัน เลือดเราจะไม่ลด ต่อไปเป็นออมสตาร์นะครับ มันจะกด buff แล้วก็ยิง Charge Beam ต่อไม่ใช่ Charge Beam Meteor Beam มันจะ buff แล้วเรียบร้อย ป้องกันจะลดครับแต่โจมตีมันจะเพิ่มขึ้น speed ด้วยเป็นท่าที่ขี้โกงมากเลย มาครับได้เวลาตีสวนแล้วครับ Hydro Pump อย่าวืดนะ ขอยกนิ้วให้นะครับนิ้วกลาง มันจะวืดไปทำไม ไม่เข้าใจท่านเลยจริงๆ ทำไมวะลาพาร์ทเขาช่วยตั้งใจต่อสู้ไม่ได้หรอครับ เฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้ย อะไรวะ แตก โอ้แม่งบัฟยับเลยเหี้ย ไปเปิดก่อนเว้ย นี่ speed เราเท่าไหร่วะทำไมเราเปิดก่อนมันวะ ทำไมบางทีมันก็เร็วบางทีมันก็ช้าวะ230เองนี่ โอ้ยืนไหววะดูดเลือดคืนดิวะจังหวะเนี้ย ดูดมา ตายห่าซะมึง เฮ้ยอย่าบอกนะว่าชนะตอนนี้กำลังในใจคือแบบ แพ้อีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย นะครับ คืนนี้แพ้ต่อสู้ ดากอนแดน ดากอนแดน มันบัฟอีกแล้วเหรออุ้ยติดขี้แต่ไม่ตายครับ เอ้ยถ้ามีตัวมักพันน่าจะโอเคนะครับแต่ไม่มี Stealth Rock จะเหลืออะไรล่ะ ต้องหวังพึ่งดากะเพรานะครับว่าจะเร็วกว่ามันไหม เร็วกว่าไหมล่ะ เร็วกว่า เยี่ยม ตัวสุดท้ายอะเร็วมาก หวังว่าจะไหวนะครับ แต่กระเพราเรามันบัฟว่ะ โอ้ไม่ตายครับ <laughs> ศพต่อไปคงเป็นครู เออ เฮ้อเซ็ง ตัวนี้มันจะไปสู้อะไรได้วะ นั่นไง โอ้ my god นะครับ น่าจะเป็นรอบสุดท้าย ถ้าไม่เกิดอะไรผิดพลาดอย่างการตีวืดอีกนะครับ เพราะผมไปถึงตัวสุดท้ายมาแล้วไง แล้วตัวผมก็ เริ่มจะจับทาง damage มันได้แล้ว ก่อนหน้านี้ยังไม่รู้ว่า damage มันเท่าไหร่ แต่ตอนนี้โดนมาหมดแล้ว ก็น่าจะไหวนะครับ น่าจะ แค่น่าจะนะ ออมสตาร์ครับ มันก็จะ buff เหมือนเดิมมันนั่นแหละ แล้วมันก็จะเริ่มยิงแล้ว คำถามคือกูจะยิงว่าวหรือเปล่า ถ้ายิงว่าวอีกเปลี่ยนเป็น Surf แล้วนะ อย่าว่าวนะขอร้อง ไป Power Herb ครับ ขี้โกงมาก ไป Hydro Pump ขอโดนโดน เออ อย่างนั้นดิวะ ฮะ ค่อยคุยกันได้หน่อย ไปครับ ลูคาริโอครับ รับตีนครับ ปิ้ว เอื้อ ไม่เป็นไร ไม่ตายหรอกเพื่อน โดนมาบ่อยแล้ว ไม่ตาย ไม่ตาย แต่ต่อจากเนี้ยเองตายแน่ โชคดีเพื่อน เอื้อ ลาก่อนลูคาริโอ ลูคาริโอนี่มันต้านหินสี่ปะสี่เท่าหรือเปล่าวะ จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน แต่ว่าไอ้นี่ Sucker Punch ตายแน่นอนครับ ไป เก็บงานลูก ไลแคนล็อก ไอ้นี่จะ Close Combat ครับ ไป มีหน้าที่แค่นี้แหละ เรนโตล่าเอ้ย อุ้ยติดขี้ด้วยเหรอ เจ๋วเลย ไอ้นี่น่าจะเร็วกว่านะ เร็วกว่าอยู่แล้ว อุ๊มี Accel Lock เออ ลืมไป หาย แม่งเลือดลดเลยว่ะ ตีแม่งเลย ไอ้นี่อ่ะ มันจะใช้ท่าอะไรวะ มี Protect อยู่กดเลยครับ Swords Dance ไอ้เชี่ยเวนละ ไอ้ชิบหาย โอ้โห buff อีกแล้วเหรอ เฮ้ย แต่เราเร็วกว่านะ เพื่ออะไรวะ นี่มันหลอกให้กลัวนี่หว่า มันก็จะ Dragon Dance ใช่ไหม แปลว่าเราเร็วกว่ามันนะครับ ไปครับ Dragon Dance ใครเร็วกว่าดิเนี่ย วัดว่าล่ะใครเร็วกว่ากันอ่ะ เอ้าเรายังเร็วกว่าอยู่เดี๋ยว โอ๊ต แล้วนี่เราไป ทำอะไรมาเนี่ยเมื่อกี้ เอื้อ Wing Beat ตายครับ ไป ทีละตัวเลย มันบัฟว่ะ เฮ้ย อย่างนี้ไอ้ไก่ไฟเราจะสู้มันได้ไหมเนี่ย มาหวังว่าจะสู้ได้แล้วกัน วิงบีด เฮ้ยอ้วมียาเฟ้ยไอ้เลื่อย เอ้าสุดท้ายก็ไม่ได้ใช้ บทจะง่ายก็ง่ายอะไรวะ แพ้มาตั้งหลายรอบบทจะง่ายมันก็ง่ายเลยนะครับ โอ้นายเติบโตมาไกลมากเลยนะเนี่ย มากกว่าตอนที่เจอกันครั้งนั้นอีก ฉันได้ยินข่าวมาว่าฮีโร่ที่ หยุดแก๊งล็อกเก็ตได้นะก็คือนายใช่ไหมล่ะฉันหวังว่าของขวัญชิ้นนี้ จะมอบให้กับนายได้นะอู้ ได้รับ หินเมกาของตัวชื่อว่าเฮียอะไรวะ พอเตล่า แล้วก็ได้สโตนเอจมานะครับ เจ๋งเลยเพื่อนขอบใจ โอเคครับสำหรับ part ที่ 29 นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยก็ติดตามคลิปอื่นคลิปใหม่จากช่องนี้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ